ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูนกนะคะ
ครูกอไก่ค่ะ
ครูปุ้ยค่ะ
ค่ะ และสัปดาห์นี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันถึงหน่วยอะไรคะครูปุ้ย
หน่วยข้าวค่ะ ส่วนว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนั้น คุณครูกอไก่เลยค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนถึงลักษณะนะคะชนิดของข้าวประเภทของข้าวนะคะการทำนาและก็ประเพณีที่สำคัญเกี่ยวกับข้าวด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ข้าว ลักษณะและชนิดของข้าว ขั้นตอนการทำนา ประเพณีสำคัญเกี่ยวกับข้าว ประโยชน์ของข้าว และอาหารที่ทำมาจากข้าวค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นลักษณะของต้นข้าวค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าต้นข้าวมีลักษณะเป็นยังไง อ่า มีลำต้น มีรากต้นข้าว มีต้นข้าว มีใบข้าว มีรวงข้าว แล้วก็มีเมล็ดของข้าวค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ว่าต้นข้าวมีสีอะไร แล้วรวงข้าวมีสีอะไรค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของเมล็ดข้าวกันนะคะ ข้าวเปลือก มีลักษณะเป็นทรงรีแหลมค่ะ มีเปลือกหุ้มสีน้ำตาล แล้วมีผิวหยาบค่ะ ต่อไปนะคะ ข้าวสาร ข้าวสารก็มีทรงรีแหลมเหมือนกันค่ะ มีสีขาว แล้วมีผิวเรียบค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับชนิดของข้าวกันนะคะ มีข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวเหนียว ข้าวสวย หรือว่าข้าวหุงนะคะ แล้วก็สุดท้ายข้าวสุกค่ะ
ต่อไปนะคะ จะเป็นการทำนา เด็กๆรู้ไหมคะว่าการทำนาเราต้องทำยังไงบ้าง ค่ะ อันดับแรกนะคะ การไถนาค่ะ ไถนาเสร็จแล้วนะคะ ชาวนาก็จะปลูกข้าวให้เรา ปลูกเสร็จแล้วก็จะเก็บเกี่ยวข้าว เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะนำข้าวไปที่ยุ้งฉางนะคะ เพื่อเก็บข้าวค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประเพณีสำคัญเกี่ยวกับข้าวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ เป็นพิธีทางศาสนาพราหมณ์มีตั้งแต่โบราณ เป็นพิธีเริ่มต้นของการไถนา เพื่อหว่านเมล็ดข้าว มีจุดประสงค์ที่จะเป็นอาณัติสัญญาณว่า บัดนี้ฤดูกาลแห่งการทำนาและเพาะปลูกได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำบุญข้าวใหม่ค่ะ เราจะทำบุญข้าวใหม่นะคะ เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จนะคะ ประโยชน์ของข้าว ประโยชน์ของข้าวมีอะไรบ้างคะเด็กๆ ค่ะ ข้าวเป็นอาหาร ทำให้เด็กๆมีสุขภาพดีนะคะ ร่างกายของเด็กๆก็แข็งแรงสมบูรณ์ บำรุงสมอง และก็สร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงด้วยนะคะ อาหารและขนมที่ทำมาจากข้าว เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆเห็นรูปไหมคะ ข้าวต้มมัดค่ะ เด็กๆเคยทานไหมคะ อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง เด็กๆเคยทานไหมคะ อร่อยมากเหมือนกันค่ะ ต่อไป ซูชิ อันนี้เด็กๆต้องเคยทานแน่นอนค่ะ มีตั้งหลายหน้าใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้าวมันสังขยา และสุดท้ายขนมปัง
สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมท้ายบทเรียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมท้ายบทเรียนมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ข้าวแบบไหนคะที่เราสามารถนำมาหุงรับประทานได้เลยค่ะ ข้าวเปลือกหรือว่าข้าวสารคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ ข้าวสารค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าข้าวเหนียวมะม่วงทำมาจากข้าวชนิดใดคะ อันแรกคือข้าวเหนียว หรือว่าข้าวเจ้าคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ เด็กๆสังเกตภาพดูดีๆนะคะว่าอาหารชนิดใดนะคะ ไม่ได้มาจากข้าวค่ะ อันแรกนะคะเป็นข้าวผัดค่ะ อันที่สองรูปที่สองเป็นต้มยำกุ้ง รูปหนึ่งหรือรูปสองค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ รูปที่สองนะคะ ต้มยำกุ้งไม่ได้ทำมาจากข้าวนะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะคะ จะเป็นใบงานความรู้ค่ะ ใบงานความรู้รูปแรกนะคะ ก็จะเป็นการระบายสีรูปภาพตามจินตนาการรูปข้าวนะคะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพตามจินตนาการรูปชาวนาค่ะ และใบงานที่สามเป็นโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงานะคะ และใบงานสุดท้ายใบงานที่สี่นะคะ เป็นระบายสีภาพนะคะ ที่ตรงกับรูปภาพที่กำหนดไว้ให้ด้านหน้านะคะ เด็กๆทำใบงานความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการเรียนรู้หน่วยข้าวนะคะ เด็กๆคงจะได้รับความสนุกความเพลิดเพลินและความรู้กันไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีใบงานให้เด็กด้วยใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมทำด้วยนะคะ ถ่ายรูปสวยๆอวดคุณครูด้วยนะคะ
สุดท้ายนะคะ เด็กๆอยู่บ้าน อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง รักษาสุขภาพ แล้วเรามาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ
这一次我真的睡着了。
ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้คุณนกครูกอไก่และครูปุ้ยต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
To look for your mermaid hair, and I am your nanny dear. Just here for a people cheer. To look for your mermaid hair, and I am your nanny dear. Just here for To look for your mermaid hair, and I am your nanny dear. Just here for a people cheer. To look for your mermaid hair, and I am your nanny dear. Just here for